ครูไปใส่ครูล่ะ
ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องรถขุดโคกนาอุดรสอนทำ YouTube และแฟนเพจนะครับ วันนี้เราอยู่กับ
พ่อดีจ้ะ
บรรยากาศ บุญกฐินนะครับ วัดป่าบ้านเหล่าหลวงนะครับ
จ้า
ตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุงนะครับ ครับ วันนี้ทีมงานของเรา โดยทีมงานอ.บ้านไร่เจริญทรัพย์นะครับ ก็ทำการมาแจกโรงทานนะครับ ร่วมด้วยเจ๊เดือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ้านไร่นะครับ
เอา
และช่างบาสกระจกอลูมิเนียมนะครับ ก็
ได้กินของตัวเองก็กินได้ลูก
ทำน้ำ มาแจกนะครับ ก็ ทางด้านเราก็มีน้ำเหมือนกันนะครับ พวกน้ำพวกนมพวกชาเขียวนะครับ แล้วก็ มี ขนมจีนนะครับ ก็พ่อสมก็ ทำน้ำยานะครับ มีน้ำยาป่านะครับ ก็คือร่วมด้วยช่วยกันนะครับ คนละไม้คนละมือ โดยทีมงานเราก็ ไปประมาณเกือบ 10 คนนะครับ
หยิบเลยจ้าหยิบเลยหยิบเลย
ก็มีขนมนะครับ ขนมแบบว่าขนมแพ็คมานะครับ ก็ได้ ทำการแจกนะครับ ตามศรัทธา ก็คือมีเจ้าอื่นเขาก็มีนะครับไม่ใช่มีแต่เราก็มีคนอื่นครับ
จ้าหยิบเลยจ้า
ก็
หยิบเลยจ้าหยิบเลย
มีเยอะนะครับ บรรยากาศก็คลึกครื้นพอสมควรนะครับ ก็คนเยอะแยะนะครับ ก็เดินทางมาจากกรุงเทพก็เยอะเหมือนกันครับมา
จ้าสาธุ
ก็วัดป่าบ้านเหล่าหลวงก็ถือเป็นวัดที่มีชื่อเสียงนะครับ ก็ผู้คนก็เดินทางมามากมายนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ก็มีพระครูชื่อดังนะครับ ที่จำพรรษาอยู่นะครับ เป็นเจ้าอาวาสนะครับ ก็ บรรยากาศก็ คนเยอะนะครับ เป็นบรรยากาศบุญกฐิน ก็ถือว่าคึกคืนนะครับ
หยิบเลยหยิบเลยมิ่นคนนมสดในลูกขวดสีขาวน่ะนมสดบ่มีอยู่เท่านี้
เด็กๆก็สนุกสนานกันมากเลยนะครับ ก็
บ่พอมีถุงมีถุง
ครูก็ใช้ได้ด้วยจ้ะ
จ้า